นี่ครับ คือตอนนี้เราต้องตั้งหน้ารถพ่อใหญ่ขาวเราให้ตรงๆ ก่อนนะครับ พอ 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 ต้องตั้งลำนะครับให้ตรงก่อน สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม งานเข้าอีกแล้วครับผม วันนี้รถพ่อใหญ่ขาวของเราได้ติดนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้านะครับ เก็บของอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็เอาพ่อใหญ่อาบน้ำนะครับ แล้วก็นำพ่อใหญ่ขึ้นรถมานะครับ มาพักบริเวณวัดนะครับ วัดป่านะครับผม แล้วก็เข้ามาจอดนะครับ เราก็ไม่คิดว่าจะติดนะครับผม เพราะว่าดินข้างบนก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ แต่พอถึงตอนเย็นนะครับ ตกเวลาเย็นๆ นะครับ ที่จะออกทัวร์นะครับ มาขับออกนะครับ มาถอยออกก็เกิดติดนะครับผม นี่ครับ ไม่สามารถขึ้นได้เลยนะครับผม ที่เราก็ได้พาพ่อใหญ่นะครับ ช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ให้พ่อใหญ่ลากนะครับ ลองดูแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีนะครับผม ไปนำนะครับ ไปเรียกรถไถนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ เพราะว่าให้น้องเก่งนะครับ กับพ่อตานะครับ เข้าไปหารถนะครับ รถไถนะครับ พ่อใหญ่ก็ช่วยดึงนะครับผม แต่ว่าสุดความสามารถของพ่อใหญ่แล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม ว่าติดลึกนะครับ ลงลึกมากนะครับ ค่อนข้างที่จะจมนะครับ นี่ครับ ไม่คิดว่าจะติดนะครับผม เมื่อเช้าขึ้นรถมาก็ตกนะครับ ก็ไม่ได้ออกทัวร์นะครับ ตอนเย็นก็ว่าจะออกนะครับ เพราะว่าแดดนะครับ เริ่มมีแดดออก แต่ก็มาเกิดปัญหานะครับผม รถติดอีกนะครับ โอ้ ครับ แย่เลยครับ นี่ครับ เอียงข้างหนึ่งเลยนะครับผม ไม่ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รถไถมาหรือไม่นะครับ จมเลยครับผม นี่ครับ ครึ่งล้อเลยนะครับ โอ้ พ่อใหญ่ขาวของเรา ตั้งแต่มาทัวร์ก็ติดนะครับ ติดประมาณ 2 ถึง 3 ครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นกลางทุ่งนานะครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับผม แต่วันนี้นะครับ ไม่ได้ลงกลางทุ่งนานะครับ แต่ว่าฝนตกในช่วงเช้านะครับผม นี่ครับ เป็นรอยลึกเลยนะครับ งานเข้าเลยครับวันนี้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รถไถมาไหมนะครับ พ่อใหญ่ก็ ช่วยเต็มที่แล้วนะครับก็ ไม่ขึ้นนะครับสุดความสามารถของพ่อใหญ่แล้วนะครับก็เลยต้องให้พ่อใหญ่พักนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับผมให้ไปนำรถ ไถนะครับรถไถนามานะครับรถไถคูโบต้าคันใหญ่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะลากขึ้นหรือไม่นะครับผม จมลึกมากครับทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ โอ้ ทัวร์ก็ไม่ได้เดินทัวร์นะครับเมื่อเช้านะครับ ตกเย็นมาก็รถติดอีกนะครับ ปัญหาเกิดเลยนะครับเมื่อเช้าก็ผ่าฝนมานะครับมาเปียกมาเลยนะครับทั้งคน แล้วก็ช้างนะครับผม มาเจอวัดป่าพอดีก็ได้แวะพักนะครับ ไม่คิดว่าจะติดนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายนี่เป็นทางฝั่งขวานะครับจมนะครับผม โอ้ แย่เลยครับนี่ จะได้รถไถมาไหมเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับว่าจะได้รถไถมาหรือไม่จะขึ้นหรือไม่นะครับผม นี่แหละครับผมรถไถก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขึ้นบ่ขึ้นว่า ฮะ ขึ้นว่าล่องเบิ้งแล้ววะ ไถมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่นะครับ รถไถเจ้าของรถไถก็ว่าลองดู อยู่หาอะไรอยู่อะไรไม่ต้องมา กำลังปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะลากขึ้นแบบไหนยังไงนะครับผม แล้วก็เตรียมโซ่แล้วนะครับ เอาขึ้นเด้อพี่เด้อ นี่พ่อใหญ่ก็ยืนเป็นกำลังใจให้นะครับ เอา เดี๋ยวตัวใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่ฟังคุณ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับ ได้บ่ สู้ได้บ่พี่ ตั้งหลักนะครับผม เตรียมตัวครับ เข้าประจำการ เพื่อที่จะลากพ่อใหญ่ขาวของเราขึ้นนะครับ เราพอจะมาจมอีกบ่เนาะ บัดเนาะ ถนนเรา ลุ้นกันนะครับว่าจะขึ้นไหมนะครับผม โอ้ พ่อใหญ่ขาว เจอฝนวันเดียวนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ติดเลยนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ไป ต่อไป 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 เดี๋ยว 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 ต่อ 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 เดี๋ยว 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 ต่อ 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 เดี๋ยว ส้นต่อ ส้นต่อ ไปได้ครับ ต่อ ต่อ ไม่ได้นะครับ รอบแรกไหลครับ รถไหลนะครับผม ลากหนาป่ะพี่ ไหล เดี๋ยวลองลากหน้าขึ้นนะครับผม นี่ครับ คือตอนนี้เราต้องตั้งหน้ารถพ่อใหญ่ขาวเราให้ตรงๆก่อนนะครับ พอพอพอ พอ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  ต้องตั้งลำนะครับให้ตรงก่อนนะครับผมพอตั้งลำตรงเสร็จปุ๊บเราค่อยถึงจะลากไปได้นะครับ ครับพี่ เพราะว่าแรงเหวี่ยงนะครับของรถนะครับ แล้วก็บวกกับถนนลื่นด้วยนะครับนี่ครับจะไหลลงมาแบบนี้นะครับผม ขั้นแรกเราต้องตั้งหลักให้ตรงก่อนนะครับ ก็ โล่งใจไปครึ่งหนึ่งครับ น่าจะขึ้นวะพี่ แถวนี้จวดได้ปะ
อ่ะ
ขึ้นได้แน่นอนแถวนี้เนาะ
ครับ
ครับพี่
ก็ต้องดิ้นรถ
เขาต้องดิ้นรถนะครับแกบอกให้ใส่เกียร์ว่างรถพี่
ครับใส่เกียร์ว่างเลยเอาตะพ่วงมาให้เสือ
ครับ บังคับมันตะพ่วงมาไล่ได้ เดี๋ยวเราลุ้นอีกหนึ่งยกนะครับยกนี้น่าจะขึ้นนะครับผม ตอนนี้ตั้งลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะขึ้นนะครับผม มาพระเจ้าขาวมา ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลย ตรงมาเลยเออ หัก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 ตรงมาเลย ตรงมาเลย เอ๊ะขึ้นแล้วนะครับผม โอ้ เรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โล่งใจครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพี่รถไถด้วยนะครับที่มาชักลากให้ครับให้พ่อใหญ่ได้ขึ้นนะครับผม ขึ้นแล้วนะครับผมนี่เลยครับ อุปสรรคนะครับมีอยู่มากมายทุกที่นะครับผม ก็ เมื่อรถติดรถอะไรก็แก้ไขกันไปนะครับไม่ได้ออกทัวร์ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่แต่รถขึ้นครับ โอ้ขอบคุณหลายนะพี่เด้อ ปลอดภัยนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่ได้ออกทัวร์นะครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันก็แล้วกันนะครับเนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ รถติดนะครับ ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ ผม ไปตามเรื่องราวนะครับ ขอบคุณพี่รถไถอีกครั้งนะครับ ผม แล้วก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมคลิปนะครับ ของพ่อใหญ่ทองคำ แล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ ผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยนะครับ ผม ทีนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ